ตอนนี้ก็ได้เวลาลงงานช่วงบ่ายแล้วเด้อท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านสบายดีเด้อ อีกรอบหนึ่งพี่น้องเลยรอบบ่าย รอบบ่ายก็ยังบ่เห็นแดด ยังคึมคึมโอ้บรรยากาศสำหรับการออกแรงงาน เกี่ยวเขามันนี่สุดยอดเลยท่านผู้ชมเลย นี่ นาแปลงหนึ่งพี่น้องสุดหูหูลูกตา เริ่ม เริ่มงานช่วงบ่ายท่านผู้ชมเริ่มงานช่วงบ่ายก็สิมีตัวนี้นำ เออเสริมกำลังเฮ้ยเอ็มร้อย น้ำแฮร์รี่บอย น้ำหวานน้ำสม อิ่มน้ำสำราญพักเที่ยงกินข้าว มีแห้ง ช่วงบ่ายก็ลงต่อพี่น้องบ่ายสองโมงหรือว่าสิบสี่นาฬิกา ตามเวลาสากล อ่ะลุยเรื่อยลุยให้แล้วให้นี่ฮะเจ้า เจ้าตัดครึ่งหนึ่งละเกือบแล้ว แล้วอยู่ดอก อืม อืม ลงสองโมงเขาเลิกจังโมงบ้านเนี่ย เลิกสี่โมงครึ่งห้าโมง
เฮ้ย
ฮะ
แต่สี่โมงครึ่ง
โอ้
แต่แต่เฮาอันน่ะขึ้นสิบเอ็ดโมงเฮาขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่งเฮาลงบ่ายโมงมันยังมาแรงยังว่าคือเก่าอะไรยังมาแรงน่ะ
โอ้อ่ะลุย สำได้กับสำหันถึงไหนถึงกัน มีคำว่าเมื่อยสำหรับหมู่คน
สิบเอ็ดโมงครึ่งเฮาก็ลงบ่าย
ลุยอืม
ยังมาแรงก็ขึ้นสี่โมงครึ่ง
ลุยต่อทุกคน
มันล่ะว่ะ
แล้วสาเหตุละตี
อุ้ยผิวก็เอาหุ้งเขาแล้ว
ลุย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  เอาเอาเอา เออคือบอกใส่กระป๋องบ่มีบอกกระป๋องมาใส่ ต้องใส่ขวดคือเขาเจ้าเห็ดนะ หลังจากคนเกี่ยวแล้วก็เครื่องเกี่ยวทั้งเครื่องเกี่ยวทั้งเครื่องตัด จะเครื่องว่าหนึ่งสอง สามเครื่อง อ๋อ แมงมันพี่น้องแมงมัน นี่ป้อนเขาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ คนน่ะ งาน เก็บแมงมันก่อนสั่น <laughs> เออ หยุดป้อนเขา เอ้ย หักยกก่อนเนาะ หักยกกินน้ำหวานพี่น้องเอ้ย เฮบีบอยฮอยบีบิว ว่าให้เลยน้ำหวานเข้มข้นกิน กินสละ เป็นได้กินสละ เครื่องเพิ่นพักยกก่อน เครื่องพักยก ปอดไล่ ไปลงให้ที่สองที่สาม เครื่อง โอ้เครื่องตัดเป็นแถวค่ะครับ เครื่องตัดเป็นแถว อืมเอาเลย ตัดคักคือกันเด้อ อืม เขาตัดเอาเอาอันนี้ตัดมันก็คือคนคนเขาว่างอยู่เนาะ แบบว่าเขาเจ้าเอาเครื่องอันนั้นนะ เครื่องรถไถตัดน่ะมันแบบอยู่พื้นพุ่นเนาะ เออมันเลิกโพดอันนี้มันซ้ำกันกับคนตัดแล้วนี่เพียงกันจุดเลย เออหุบเวลามัดกับบ่ต่างหยังกับคนเขาเกี่ยว เห็นแต่เขาเจ้าเอาเครื่องอันนั้นนะเครื่องรถไถตัดน่ะ มันพุ่งลงพื้น ตัดแบบมันก็โอ้โหโอเคแล้วมัดก็สิง่ายน่ะ เอารวบรวบมัดลงให้มักมัดมักง่ายก็รวบหลายเอา เออเท่ดีจังวะ
แล้วเขาก็กวดเอาลูก
อืม เออฝุ่น ผู้สองเท่าคนจะลุ่มให้ลุ่มพุ่นเนาะ ขากอะไรยังว่าตัดแบบนี้ ต้องยึง ผู้ตัดเขาจะก็ต้องยึงไว้นี่นะยึงไว้บดเอาสั่นซ้ำกันกับคนเกี่ยว โอ้คักเลย อาลุยทีมงานเดี๋ยวออกกล้องทีวีแล้วนี่ ให้ที่สาม บอเล่นคนเกี่ยวกับกับเครื่องเกี่ยวนะคนละครึ่งไปเลยต่อให้ ถือว่าได้มาตรฐานอะไร เอาลุยให้ที่สาม หนุ่มสาวที่ ขยันขันแข็งตกมาอีกมือหนึ่ง
ไปใช้สิ
โอ้โหยัง ยังหลายลองเติบ ตอนเลิกงานท่านผู้ชมก็สิประมาณนี้ เลิกงานยามแลงพอดีสิบสี่ สิบหกโมง ยี่สิบสี่เกือบหมดสิบเจ็ดโมง สามให้บักใหญ่ พอดีแล้วสามให้บักใหญ่ โอ้ พอนะ พอนะ อ่า
เออมันบ่แดนรถมันก็บ่อยาก
งามก็บ่ค่อยเปลืองมาได้บ่
เออแล้วแล้วบ่ม่วนน่ะมันให้น้อยได้บาดนี้
อืม
บ่แล้วคันแม่นซ้ำเช้าก็แม่นนี่แหละ ยายเบิ่งก็อย่าหยุดมื้ออื่นนี่มา
กลึงกระดุม
บ่ได้ไปใช้ติมื้ออื่น
กายังบ่แน่พังเบิ่งก่อน เพราะว่ามันตั้งคือ มีเขาสีกะเขามันบ่มีหลายกะมาเบิ่ง สภาพก่อนเบิ่งจังหวะก่อน เออ ตอนเลิกงานสิประมาณนี้เนาะนางเป็นแถวเมื่อเลยบาด <laughs> โอเค คอยคำยำแรงทุกคนเอ้ยตอนเลิกงานสิประมาณนี้ย่างเป็นแถวเลยพุ่นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เวียกงานมันนี่ก็ สำเร็จไปด้วยดีให้สามบักใหญ่ <laughs> สามให้บักใหญ่ ไถ สามมือว่าสิบ่ฮ้อมพ่อใหญ่เราตลกเราเว้า ย้อนยังไม่ย้อนนอนเว้นเลยบ่แล้วจะคือ โอเค ตอนเลิกงานประมาณนี้นะยางเป็นแถวเป็นทันขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อย ทางนี้จะเป็นหน้าเหือ ป่าผักขะแยง คำยำแรงเสร็จสิ้นภารกิจมันพี่น้องเลย เลี้ยวสามให้บักใหญ่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาร่วมโฮมกัน ทางสิมือมือไฟมือมันแล้วคำละบาท แยกย้ายกลับบ้าน อ่าโถ ตีนเป็ด ได้หลายเติบบ่ ไปดูเก็บก็ได้หลายแล้วแมงมัน เออ ผู้นอนอยู่หน้าสบาย เออหัวแล้วยางหัวงานเข่าได้นี่ เออมันจะใส่ขู่ใจเฮาก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย เสร็จสิ้น ภารกิจมาเกี่ยวเข่าซอย อาวซอยอา ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังซุ่มเซล โอเคก็เด้อทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบใจลายสุขภาพชม จบสิ้นไปมือหนึ่งพี่น้องโอเคบ๊ายบายบายพบกันใหม่คลิปหน้า